ผู้บริโภคนะครับ ว่าได้รับความเสียหายนะครับจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องปลอมเนี่ยนะครับ เราก็เลยได้มี สืบสวนนะครับทำการสั่งซื้อนะครับเพื่อพิสูจน์ความผิดนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยนะครับ ได้เสนอขายนะครับอยู่บนช่องทางออนไลน์นะครับ เมื่อเราได้ สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการตรวจสอบคุณภาพนะครับ วิเคราะห์คุณภาพนะครับ เบื้องต้นนะครับ ทราบว่าเป็นน้ำมันหล่อลื่นปลอมนะครับ ที่มีไม่มีคุณภาพนะครับ จึงนำไปสู่นะครับการตรวจค้นนะครับ แล้วก็ตรวจยึดนะครับผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นนะครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับกว่า 75,000 ลิตรนะครับมูลค่าความเสียหายนะครับกว่า 5 ล้านบาทนะครับ เราได้ตรวจค้นนะครับ ในพื้นที่นะครับทั้งโรงงานและแหล่งผลิตนะครับ แล้วก็ร้านจำหน่ายขายปลีกนะครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 6 จุดนะครับ ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ จังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรีและนครปฐม นครสวรรค์นะครับ แล้วก็นนทบุรีนะครับ ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ภายใต้ ผลิตภัณฑ์นะครับของปตทที่มีการปลอมนี่นะครับ เราจึงได้ประสานงานไปที่ทางปตทเพื่อทำการตรวจสอบ ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์นี้นะครับทางปตทเนี่ย แจ้งว่าไม่ได้ผลิตขึ้นมา แล้วก็น้ำมันหล่อลื่นที่ทำการตรวจพิสูจน์ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับไม่ได้คุณภาพนะครับผม สำหรับความผิดนะครับในการปลอมน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ก็จะมีโทษจำคุกนะครับ ไม่เกิน 3 ปีนะครับ ปรับไม่เกิน 300,000 บาทนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์นะครับที่วางจำหน่ายนะครับ อยู่ตาม อู่รถทั่วไปนะครับ หรือว่าตามศูนย์ทั่วไปเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ พิสูจน์หรือว่าสังเกตได้ยากนะครับ วันนี้เรามีตัวแทนจากปตทนะครับ ที่จะมาอธิบายนะครับ วิธีการสังเกตในส่วนของผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ว่าอันไหนเป็นน้ำมันหล่อลื่นปลอมนะครับ อันไหนเป็นน้ำมันหล่อลื่นแท้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับที่สามารถประชาชนผู้บริโภคสามารถสังเกตได้นะครับ เดี๋ยวทางตัวแทนจากปตทจะอธิบายครับผม
ใช่ครับยินดีครับผมครับผมเป็นตัวแทนจากแบรนด์ PT Lubricant นะครับผมของบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR นะครับเบื้องต้นนะครับผมขอแจ้งรายละเอียดจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับผมของผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นในท้องตลาดอันดับแรกเลยก็อยากจะให้สังเกตตัวเรื่องราคานะครับผมว่าราคาที่เสนอขายเนี่ยเหมาะสม หรือเปล่านะครับผมถ้าต่ำกว่าราคาตลาดค่อนข้างมาก อันนี้ก็จะเป็นจุดผิดปกติที่สังเกตได้จุดแรกนะครับ จุดที่ 2 ก็ให้สังเกตที่ตรงฉลากผลิตภัณฑ์หรือแพคเกจจิ้งนะครับผมว่ามีความไม่เรียบร้อย กว่าปกตินะครับผมซึ่งอันนี้ถ้าหลักๆแล้วการตรวจสอบที่ถูกต้องเนี่ยสามารถตรวจสอบได้จากเลขที่ batch number batch การผลิตนะครับผมแล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตนะครับผมที่ระบุอยู่บนบรรจุภัณฑ์นะครับผมอันนี้เป็น 2 ข้อหลักที่อยากให้ทางผู้บริโภคสังเกตนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วอยาก เล่าถึงเรื่องของตัว ผลกระทบหรือความเสียหายนะครับผมว่าจริงๆน้ำมันหล่อลื่นปลอมที่เจอส่วนใหญ่นะครับผมก็น่าจะผลิตมาจากน้ำมัน used oil หรือว่าน้ำมันที่ใช้แล้วหรือน้ำมันที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับผม ซึ่งตรงนี้ถ้านำไปใช้กับทางเครื่องยนต์หรือว่าระบบน้ำมันหล่อลื่นนะครับผมก็อาจจะมีความผิดปกติที่สังเกตได้อย่างเช่นว่าเครื่องยนต์มีเสียงดังผิดปกตินะครับผมว่าหรือว่าตัวกำลังของตัวเครื่องยนต์เองก็จะมีการลดลงจากปกตินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้บริโภคทุกท่านนะครับผมให้ ซื้อตัวผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นนะครับผมจากแหล่ง ที่เชื่อถือได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสถานีบริการน้ำมันของ PT Station นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ PT Lubricant ครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
ครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของ ถังแก๊สปลอมแล้วก็ถังแก๊สแท้ครับผมเชิญครับ
ขออนุญาตนะครับผมเป็นตัวแทนของก๊าซหุงต้มปตทนะครับก็อย่างที่ท่านผู้กำกับได้เรียนนะครับ ตัวของถังก๊าซหุงต้มเนี่ยเราจะมีเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับในตัวของถังก๊าซหุงต้มเนี่ยมันจะเป็นมก.ภาคบังคับนะครับด้านซ้ายมือที่ท่านผู้สื่อมวลชนเห็นนะฮะ ครับ ขออนุญาตครับ นะครับ ตัวถังก๊าซหุงต้มเนี่ยนะฮะ จะมีมก.ภาคบังคับเป็นมก.อุตสาหกรรมนะครับในส่วนของปตท.ก๊าซหุงต้มเองเนี่ยเราจะผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับพอการผลิตเสร็จเนี่ยตัวถังก๊าซหุงต้มเนี่ยจะต้องเอาไปทด